อันนี้สจอ๋อยเบอร์3มื้อนี้มาขอ เป็นลูกน้องต่อนะคะ ขอ
ค่ะ
นะคะ
เบิดให้เบิด
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สจอ๋อย พอกันแต่อยู่วัด
สจอ๋อยสจอ๋อย
อ๋อยค่ะ มาขอเห็นงานต่อ
มาขอ คะแนนอันบอกพออันนั้นแอลเด้อเบอร์3
โอ้ เบอร์ 3ขอเห็นงานต่อได้ยาย ออกมาเป็นลูกสวัสดีค่ะสจอ๋อยค่ะยาย โอ้โยมาขอเป็นลูกน้องต่อได้นี่ ขอโอกาสเด้อ เอาไปใส่เนี่ย
ที่ไหนเพื่อนผม
สวัสดีค่ะ
ผมได้แบบ
มาสจอ๋อย
ครับผม
เบอร์ 3
เออ
บอกกันอยู่ว่า
จะว่าไปยากอยู่แล้วล่ะ
ไม่อยากบ่เป็นหยัง
ไปยาก
ลูกหลานพาไป
เวลาไป
โอ้ยบอกว่าอยู่นี่บ่
บ่บ้านอยู่พุ่นค่ะ
เอาไปใส่เด้ปีนี้
ค่ะ
ว่าสมัครเป็นลูกน้องต่อเด้
ค่ะ
เอาไปใส่เด้เดี๋ยวนี้ <laughs> ยายบอกกล้าบ่ได้เป็นนักเขาเด้นี่
เอออดีตสจอ๋อย
โอ้ยตายเห็นหงอยู่ประเด็นในการหาเสียง ที่ลงสมัครต่อครั้งนี้นะคะเพราะว่าจุดประสงค์ก็คือสารงานเก่านะคะแล้วก็ก่องานใหม่ในการพัฒนานะคะดิฉันเกิดมาเป็นสจ.สมัยแรกก็มาจากการเลือกตั้งจากกลุ่มแม่บ้านนะคะในการพัฒนาอาชีพนะคะในการส่งเสริมอาชีพต่างๆในการของกลุ่มอาชีพในพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัยแล้วก็สิ่งหลักสำคัญก็คือพัฒนาโครงสร้างร่วมกันนะคะในการบูรณาการนะคะกับภาครัฐในการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ สิ่งที่ทำนะคะจนมาถึง 12 ปีในการ ลงเลือกตั้งรอบใหม่ นะคะก็คือ อยู่กับพี่น้องประชาชนในการเข้าใจเข้าถึงและเข้าหาแล้วก็ไม่เคยทิ้งพื้นที่ไปไหนนะคะอดีตเคยเป็นอดีตเป็นสจ.มา 12 ปีก็คือมุ่งมั่นและพัฒนาท้องถิ่นให้ก้าวไกลแล้วก็ จะทำหน้าที่ตรงนี้ขอโอกาสพี่น้อง อีกสมัยนะคะเพื่อพิสูจน์ว่า แล้วก็เข้ามาต่องานเก่าที่ทำไว้นะคะเพื่อให้การพัฒนาต่อเนื่องค่ะก็มั่นใจกว่าทุกครั้งเพราะว่าถือว่าครั้งนี้ลงสมัครเลือกตั้งจากคำขอร้องของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ขอร้องให้อยู่ต่อแล้วก็ทำงานต่อเพื่อจะให้การพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือ ได้ทำงานร่วมกับพี่น้องแก้ไขปัญหาแล้วก็